จะหน้าท้องเล็กหรือหน้าท้องใหญ่ ไม่ต้องกังวลแค่เลือกใส่สบาย เสื้อผ้าที่ใส่เลือกให้เข้ากับใจใส่แล้วมั่นใจไม่ต้องสนใคร จับเสื้อปล่อยทิ้งเล็กน้อยพอดี หรือกางเกงเอวสูงช่วยปิดพุงนี้ ไม่ว่ารูปร่างจะเป็นอย่างไรมั่นใจทุกวันใครจะกล้าขัดใจ แต่งตัวตามสไตล์ที่เราชอบไม่ต้องไปคอยหลอกหรือคอยตอบใคร แค่เราเป็นเราเท่านี้ก็พอใจ จะมีหน้าท้องยังไงก็ยังดูดี เลือกใส่ได้ละลายผิวให้ดูเพรียว กางเกงขากว้างใส่แล้วดูสบาย ไม่ต้องห่วงใครจะมองอย่างไร แค่เราเองรู้สึกดีก็พอใจ จับเสื้อปล่อยทิ้งเล็กน้อยพอดี หรือกางเกงเอวสูงช่วยปิดพุงนี้ ไม่ว่ารูปร่างจะเป็นอย่างไรมั่นใจทุกวันใครจะกล้าขัดใจ แต่งตัวตามสไตล์ที่เราชอบไม่ต้องไปคอยหลอกหรือคอยตอบใคร แค่เราเป็นเราเท่านี้ก็พอใจ จะมีหน้าท้องยังไงก็ยังดูดี ไม่ต้องซ้อน หรือแอบอาย แค่ใส่สไตล์ใส่แล้วมันใช่ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ใคร อยู่ที่เราใส่แล้วมันใจ